นายเป็นอะไรไปวะพวก กินอยู่ดีๆก็โยกไปโยกมาสงสัยนายหลอนใช่ไหม
เปล่ามันเป็นท่าวัยรุ่นน่ะท่าวัยรุ่นเนี่ยเข้าใจไหมอารมณ์วัยรุ่นเข้าใจไหม
ไม่พวก ฉันว่านายหลอน เมาอาหารหรือเปล่าวะ
ฉันว่าทรงนายก็ไม่ต่างจากฉันนะ
ไอตัวใหญ่ๆนี่ไม่เคยรู้เรื่องเดินไปเดินมาเหยียบอาหารคนอื่นหมดเลยไม่รู้จะกินหรือไม่กินอิ่มแล้วก็ไม่รู้จะเดินขวางเดินไปเดินมาทำไม ได้เตะตกน้ำเลย อิ่มแล้วก็ไม่รู้จักที่ไปไม่รู้จะเดินเสียสัตไปมาทำไม
เป็นไงเพื่อนวันนี้ฉันพามาชมวิว
วิวมันก็สวยดีนะพวกแต่ว่าฉันไม่ชอบตัวฉันเลยคันมากเลยทั้งที่อาบน้ำมาแล้ว
ว่าแต่ทำไมเราแต่งหน้าจัดขนาดนี้ว่าวันนี้เราเป็นผู้ชายนะเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิง
ไอ้ลืมไปแล้วเหรอว่าเราเป็นนกเกย์
ดูท่าทางไอ้พวกข้างล่างมีความสุขจังเลยมาจากที่ไหนกันวะลอยน้ำเต็มเลย วันนี้เป็นวันหยุดหรือเปล่าเนี่ยทำไมคนเยอะแยะจังเลย
ถ้าไม่มีคนมาให้อาหารแถวนี้พวกฉันก็ไม่มาหรอกไม่อยากมารวมแก๊งกับนายพวกนายนี่มันน้ำไม่อาบแก๊งน้ำไม่อาบฉันมาเพื่ออาหารนะเนี่ยไม่ได้อยากรวมตัวกับนายเนี่ยนะ
เออฉันก็ว่าแบบนั้นแหละความหิวไม่เกิดมาในไข่รีบกินรีบไปจากแก๊งพวกมันดีกว่าเรา
สวัสดีครับเจ้านายมาถึงแล้วครับมาถึงบ้านแล้วครับมีอะไรไหมผมกินบ้างครับผมต้องการอาหารเม็ดครับอาหารเม็ดที่นายซื้อมาให้เหมือนวันก่อนอาหารเม็ดรสขี้นะมีไหมชอบกินขี้นะมันหอมๆเหมือนขี้ไหมรสอื่นไม่เอาจะเอาอาหารรสขี้อันนี้อะไรวะเนี่ยไม่มีเหรออาหารเม็ดรสขี้เอาอะไรมาให้ฉันกินวะเนี่ยไออยากกินอาหารเม็ดรสขี้มีหรือเปล่าเออแบบนี้แหละ thank you เด้อเอ้ยจะมาทักทายอะไรกันนักหนาว่ามือไม่ล้างมือเหม็นปลาแดกจับปลาแดกหน้าเปล่าเหม็นมากเลย
ฉันอยากให้รู้ไว้ว่าสะพานตรงนี้ใครเป็นคนคุม นายเป็นใหญ่แถวนี้หรือเปล่าวะคุมสะพานแถวนี้ฉันไม่ได้คุมแบบนั้นคุมดูแลทำความสะอาดเนี่ยพวกนายมาขี้ใส่เนี่ยแถวเนี้ยน้ำสกปรกมากเลยฉันต้องคุมพื้นที่ตรงนี้คอยบอกพวกตัวอื่นอย่ามาขี้ใส่ในน้ำแถวนี้น้ำสกปรกน้ำเน่าเข้าใจไหม
เอ้ยนึกว่าเป็นขาใหญ่คุมตกใจหมดมาเลยพวกเรา
ข้ามมาเลยพวกเราตามมาตามมาเลย
ไล่ไว้ไล่ไว้ตัวข้างหลังนี่ช้าอย่าอึดอัดยืดยาดเดี๋ยวอาหารหมดก่อนนะมามามาลาปากแล้วพวกเรา
ลาปากแล้วว้าวอาหารเยอะมากเลยมามามาคนมาอาหาร
ช้าอดหมดแน่โว้ย ให้ไวให้ไวตัวไหนช้าไม่ได้กินนะ เก๊ขอกินหน่อยได้ไหมอาหารอยู่ในกระป๋องเก๊มันหมดแล้วไม่มีใครเอามาให้อ่ะขอกินหน่อยหน่อยได้ไหมสาวๆอ้าวแล้วอาหารเก๊ไปไหนล่ะฮะ สงสัยเก๊กินเยอะไปไปไปเลยเก๊ไปที่อื่นเลยไปที่นี่ก็จะไม่มีอาหารอยู่แล้วเก๊นี่อาบน้ำบ้างไหมเนี่ยมาสะบัดขนเถอะเนี่ยไปไปเลย พวกเรายิ่งมีหลายตัวอยู่กำลังเป็นสาวเลยกำลังกินเยอะเก๊ไปเลยของเก๊ไม่มีไม่ต้องกิน ไปที่อื่นเลยไปฉันจะลงได้ยังไงวะเนี่ยขึ้นมาสูงขนาดเนี้ยใครก็ได้ช่วยหนูลงหน่อยว่าแต่ตรูขึ้นมาได้ยังไงว่าสูงขนาดนี้ ยังไงล่ะนะฉันกลมบล็อกเหรอ จะถ่ายรูปก็รีบถ่ายไม่ต้องมาจับหัวมาลูบๆไปลูบๆมามันเสียวจากกระจี้เข้าใจไหม เล่นหัวอีกเลยเดี๋ยวของฉันเสื่อมแน่เลย
ผู้ขออยู่ข้างในนี่เป็นพวกอากาศมันหนาวหนาวมากเลยอากาศมันหนาว
เหม็นตัวไหนว่าตอนนี้ฉันเริ่มร้อนแล้ววะตอนไหนมาอาบน้ำมาหายใจไม่ออกไปออกไปออกมาทับกันทำไมวะเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย พอดีเจ้าของพามาซื้ออาหารเม็ดรอนานมากเลยนี่มันเก้าอี้ใครวะเนี่ยขอนั่งก่อนแป๊บหนึ่งนะหนักตัวมากเลย เก้าอี้ใครสงสัยเจ้าของไม่มามั้ง นี่มันดอกอะไรวะนี่มันดอกว่านขี้ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันเหม็นขนาดนี้สวยแน่หอมๆจังเลยเหมือนจะหอมดมเข้าไป ใครเอามาวางไว้ตรงนี้บ้างดอกอะไรวะเนี่ยดอกว่านขี้แน่เลยที่เขาว่านั่นแหละใช่เลยเนี่ยเอาเหม็นมากเลย 3-4 ดอกเนี่ยเหม็นจิ๊บหายเลย เอ้ยอะไรติดปากกันวะ พวกมาดูอะไรทางนี้สิ เห็นอะไรมาช่วยด้วยช่วยด้วยพวกข้างนอกช่วยฉันหน่อยอะไรติดคอฉันโกงอยากออกไปมากเลยไปหาเพื่อนๆ
ไม่ได้เอาฉันไปต้มใช่ไหมโอ้นึกว่าจะเอาฉันไปต้มเสียวมากเลยคนสวยดีใจมากปล่อยฉันไว้ตรงนี้แหละไม่ต้องมายุ่งกับฉันกลัวกลัวกลัวคนสวยเอาฉันไปต้ม ตอนนี้ฉันกำลังน่ากินอยู่พอดีใบกำลังต้มพอดี ไปแล้วจะมาเรียกอะไรอีกกำลังเสียวอยู่ไปไปที่อื่นเลยคนสวยไปไปฉันจะอยู่ตรงนี้เงียบๆแล้วอย่ามากวนฉันอีกนะ หลอนมากเลยกลัวโดนต้ม คนสวยจะทำอะไรกับฉันคนสวยเอาขามาหนีบตัวแน่นเลยเอาขาออกไปจะจูบหน้าเหรอคนสวยเอา กลิ่นเริ่มไม่ดีแล้วคนสวยไม่รู้เหม็นข้างบนหรือเหม็นข้างล่าง
หวัดดีคนสวยนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ไม่มีเพื่อนฉันมานั่งเล่นกับคนสวยได้ไหม วันนี้ฉันมาเดินเล่นกับสาวๆคนสวย เป็นไงบ้างอากาศดีจังเลยนะ ว่าไงเจ๊ว่าปากมันจะเจ๊ เจ๊แปรงฟันบ้างป่ะเนี่ยโยนฉันอีกฉันตกไปตายทำไงเนี่ยอยากไปเที่ยวมากเลยไม่รู้จะไปยังไงเจ้าของไม่ให้ไปล็อกไว้แต่ในบ้านแอบเข้ากระเป๋านี่ดีกว่าเจ้าของไปไหนเดี๋ยวติดกระเป๋าไปด้วย เอ๊ะไม่มีใครเห็นใช่ไหม อาหารจานเดียวนี่นะมาบางให้ฉันกินน้ำก็ไม่มี ไม่มีอย่างอื่นให้กินแล้วล่ะไม่มีแล้วล่ะอาหารอ่ะอาหารอย่างอื่นอ่ะโดซิอาหารจานเดียวมันจะอิ่มได้ไงน้ำก็ไม่มี ไม่เข้าใจเลยอย่าให้มองถึงสามตานะเริ่มโมโหแล้วนะเนี่ย